เวลา ผ่านมา
เดี๋ยว
หลาย
อันนี้ฉากใครเนี่ยชายแนนปะเจ้าเนี่ย
ใช่กฤษดา
อะไร แล้วแนนไปไหน
เปลี่ยนกัน
เอาเปลี่ยนกันเราเอาไปเห็นพ่อประกาศเราไปรู้โทษทีนี่เกิ้งไปที
ฮะ
โทษทีนะใหม่เที่ยง
พี่เกิ้ง
เราไม่เห็นว่าพ่อประกาศไงโทษทีเราไม่รู้
พบกับพระเอกคุณเสกครับเสกกับพระเอกน้องแนน
ใครจะไปรู้ เจ้ากฤษดา ตัวที่สอง
โอ้ลิเกที่ไหนเฮ้ยเนี่ย รีบออกมาทำไมเขาเปลี่ยนฉากกันแป๊บนึงเขายังไม่ได้ร้องเลย
ฮะยังไม่ร้องเลยเหรอ
เขายังไม่ได้ร้องเลย
ยังไม่ร้องเลยนะ
แต่หมายเที่ยวอีกเที่ยว
เอายอมรอบ
เรานั่งเลยออกแล้วแต่หมายก่อน
เดี๋ยวก่อน ร้องตอนก่อน
ร้องก่อน
อ๋อนี่ต้องรอร้องก่อนเหรอ
รอก่อน เปลี่ยนกับพระเนตร ว่า
หัวหน้าออกขนาดนี้แล้วกูก็ไม่จะพูดไงแล้ว
ไม่ต้องร้องแล้วเนาะ
แล้วใครจะพูดกับหัวหน้าได้ล่ะ
ไม่ร้องก็ได้
โอ้ไม่ยากค่ะ ออกฉากเดียวแล้วยังไม่ได้ร้องอีก คุ้มจัง
ดึกซะด้วย ชื่ออะไรนะ
จูหน่อยจูหน่อย
ไอ้นี่เกิดเรื่องอะไรกันขึ้นภรรยาฮะ
เกิดเรื่องใหญ่สิ
เรื่องอะไร
ก็ขุนพลเรืองชัยสิไหมคะผิดสัญญาสามข้อ
คุณเลิงชัย
และอีกอย่าง
ผิดสัญญา3 ข้อ
เพคะ
หมายความว่าขุนพลเลิงชัยไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับลุงอย่างนั้นเหรอ
ใช่ไหมคะ
โอ้ขุนพลเลิงชัย ท่านนี้หมายความว่ายังไงกัน ก่อนที่เราจะยกหลานสาวเราให้ ท่านเองนะตกปากรับคำกับเราไว้ว่า จะรักษาสัญญา3 ข้อที่ให้
ไม่ใช่
แต่นี่เวลาผ่านไป
โอ้โหนี่ขนาดไม่ร้องได้รางวัลเลย
ถ้าร้องเนี่ยยาวเลยเนี่ย
อยากร้องมา ครับ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจ
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจกับพระเอก ไม่ได้ร้องก่อน แล้วไหน
พูดถึงไหนแล้ว
ผมฉันไม่ยอมนะเพคะผิดสัญญา
ถ้าหากว่า เดี๋ยวอาจัดการให้ คุณพลเลิงชัย ถ้าหากว่าเจ้าจำไม่ได้ว่าสัญญาที่ให้ไว้ มีอะไรบ้างเราจะทวนให้ฟังข้อที่หนึ่ง ในเมื่อให้แล้วห้ามคืน แต่นี่ท่านเนี่ยขัดสายไล่ส่งหลานสาวเรามาเช่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นการผิดคำสัญญา
เดี๋ยวพระองค์ท่านใจเย็นพี่ใจเย็นก่อนผมจะคิดว่าฟังหูไว้หูพี่ค่ะแล้วมันทะเลาะกันยังไงเข้าเหรอใจเย็นคือผมจะคิดว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ยต้องหาพยานที่อยู่ในเหตุการณ์พี่ค่ะ
มันจะมีได้ยังไงว่าพยาน ฮะ
เดี๋ยวถามว่าไอ้นี่เป็นใครอ่ะ
ฮะ
หรือเป็นใครเนี่ย
หนูเป็นลูกของพ่อเริงชัยและแม่พวงระยะ
เป็นลูกแท้ๆเนี่ย
เป็นลูกแท้ๆเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่หน้าไม่เหมือนพ่อเลยแม่ก็ไม่เหมือนใช่ลูกปะเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่นะ
ใช่สิ
พ่อก็สูงแม่ก็สูงไม่มีมึงเตี้ยสอยมะเขือติดไข่วะ อยู่ในเหตุการณ์ไหมหนู
หนูอยู่ในเหตุการณ์
อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหม
อยู่ในเหตุการณ์
เดี๋ยวรอพระองค์ท่านก่อน ไม่ได้ร้องแล้วขยันรับรางวัลให้ด้วยนะ นั่งเดี๋ยวจะสีแดงแล้ว
พูดมาเลยหนู
หนูอยู่ในเหตุการณ์ครับ
อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมลูก
ใช่
และพ่อเนี่ยเขาได้ทำผิดสัญญาข้อที่หนึ่งหรือเปล่า
ว่าอะไรครับ
ให้แล้วห้ามคืน
อ๋อพ่อเนี่ยนะเขาไม่ได้ไล่ส่งเลยแต่แม่อีพวงนี่เขากลับมาเองครับ
ได้ยินกับหูด้วย ข้อที่หนึ่งไม่ได้ทำผิดก็กลายเป็นโมฆะ นั่นแหละ
ข้อที่หนึ่งไม่
ยังไงข้อสองก็ต้องผิด
นั่นน่ะสิคุณพ่อเริงชัยข้อที่สองในเมื่อให้แล้วห้ามทุบห้ามตีแต่นี่ท่านทำร้ายร่างกายหลานสาวเรามาที่นี่ข้อที่สองถือว่าผิด
แล้วตัวฟกช้ำน้ำเขียวมาด้วยสงสัยจะดิ้นยากไม่พูดเรื่องใหญ่เดี๋ยวถามพยานก่อน
น่าสงสาร
เขาได้ทุบได้ตีแม่เปล่าเห็นเปล่า
อ๋อ พ่อเนี่ยไม่ได้ทุบไม่ได้ตีเลยพ่อเนี่ยเขาเตะไงท้องเลย
อ้าว ก็ไม่ได้ทุบไม่ได้ตีแค่เตะสัญญาข้อที่สองก็กลายเป็นโมฆะพะยะค่ะ นั่นแหละ
เด็กลูกกูเนี่ย
ลูกแม่นี่
แต่ข้อที่สาม
ยังไงข้อสามก็ต้องผิดเพคะ
ใช่ ถ้าเหลือเล่มเต็มกำลังข้อที่สามให้ส่งกลับคืนมาได้ แต่นี่ท่านนี่เสือกไฟไล่ส่งหลานสาวเรามาอีกข้อที่สามนี่ผิด
พยาน
โอ้โหก็หนูบอกแล้วว่าพ่อเนี่ยเขาไม่ได้ไล่ส่งแต่แม่อีพวงนี่เขาตอแหลกลับมาเอง
เห็นไหม สัญญาทั้งหมด3ข้อคุณผู้ต้องใช้ก็ได้ไม่ได้ทำความผิดเลยก็กลายเป็นโมฆะหมดพะยะค่ะ
นี่เขาไม่ได้ผิดสัญญาเลยแต่ว่าความจริงแล้วเจ้าทั้งสองคนน่ะเป็นผัวเป็นเมียกันกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องธรรมดาเอางี้นะ
แชมป์ เอาโทรศัพท์ให้บัส
ค่อยๆตัดสินปัญหาค่อยๆคุยกัน
เดี๋ยวคุยกันเองเลยคุยให้บัส
ก็
บาส
คุยกันเอง
กองให้เอาให้
คุยกันเองเลย
ใครโทรมาเนี่ย
เดี๋ยวบ้างให้เล่นลิเกอยู่
ไม่รู้นะเขาให้มาคุยเลยเขาบอกเคลียร์เลย
เออ
ค่อยๆคุยกันบางทีเรื่องนี้อาจจะมีทางออกก็ได้
แล้วโทรก็ไม่รู้เวลา
เพคะ
ฮัลโหลครับ
แต่มันสุดจะทน
ใช่ครับ ครับบาทัวร์ ใช่ครับที่อยู่สลามนะครับ อะไรนะ
ใหญ่เลย
อ๋อทหารลิเก
ไปคุยข้างในดิ
อ๋อสลามก็ประมาณ
เล่นลิเก
แสนกลางๆนะครับ140,000 150,000ในภาคกลางอะแม่อ้าวไม่หาสลามไม่โทรมาแม่ อ๋อคณะผมมีแม่มี ไปคณะอาทิตย์ส่องแสงแม่
ยังหน้าหนาวด้วย
ครับ โอ้ แม่กลัว 35,000แม่ไม่ถึงแสน ครับ
ตัดราคา
โอ้เวทีเท่าสอนรามเลยเครื่องฟงก็ปั่นไฟนี่ไฟมีอยู่4 ดวงเลยครับ ครับสว่างแม่สปอตไลท์สนามบินนะ อะไรพูดไปได้กลัวไม่มีคนดู เอางี้เดี๋ยวผมเอาคนดูไปช่วย50 คนนะ ครับแม่ครับโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำสัญญาจ้ะแม่จ้ะที่ไหนนะ ภูเก็ตอะครับผม
รับเท่าไหร่วะเนี่ย
ห่างไกลเนาะ
อะไรนะ 25,000
โอมาหาง
ภูเก็ต ลิเกดังไกล
เหลือไหมเนี่ย
จะว่าวแล้ว
นี่ลิเกหรือวิกเนี่ยค่ะ3,500
ลิเกหรือสวนสนุกไปนะ เฮ้ย
โอ้ลิเกวิกหรือเปล่าเนี่ย
เอาภรรยา
เหรอ
เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ได้เฮ้ย
เดี๋ยวอีกสายนึงอีกสายนึงแบบ
โอ้
อะไรนะ เฮ้ยจริงดิมึงพูดจริงใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ช่างพงท่านตอนนี้อิทธิบาทยกองทัพมาอีกแล้วเนี่ยค่ะ จริงๆ
บ้า
เอาจริงๆ
จะบ้าไงไม่มีใครพูดอะไรเลย
ไอ้นัท
ปกติไอ้นัทเขาทูลใช่ไหมล่ะไอ้นัทเขาไปเป็นตัวพระเบลเขาได้โทรมาบอก
เนาะ
เอาจริงๆอิทธิบาทยกองทัพมา
บ้าบอแล้ว
เขาหลับกันหมดแล้วเนี่ย อ้าว พี่สอนโทรศัพท์เหรอคะ
นี่ ไอ้นัท เดี๋ยวก่อนไอ้นัท
เอ้ย
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้นัทแย่แล้วพี่ค่ะ
หมายความว่าอิทธิบัติยกกองทัพ
มีตำรวจยกกองทัพมา
ฮะ
ด้วยความจริง
มึงก็รู้ดีเขาวางไปตั้งนานแล้ว ไอ้นี่เขาวางไปตั้งนานแล้วมึงคุยกับใครเนี่ย
โอ้ทันสมัยว่าเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่แล้ว
การส่งเดชไม่ได้
มันเสก มันเสกเขาจะพูดมันเสก มันจะหน่อยอ่ะ นะ แป๊บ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  เขาปิดเครื่องธรรมชาติครับ เดี๋ยวคุยออก
มันตลกกูปะเนี่ย
จริงๆเดี๋ยวอยากคุย
เหรอครับ
ต้องหาพี่ไม่ติดไง
ฮัลโหล มอนเตเหรอคะ
ผมมาหาลิเก ข้างในเลยครับ
เวลาทำงานเนี่ยโอ้โห
อ๋อ ไม่เอาคณะไอ้บาส จะเอาคณะเต่าออสกอดคอล่มนะครับ เออโทร
มีคู่แข่งซะแล้ว
ตลกกูอีกแล้ว
มีคณะก็ไม่บอก
ไป
เก็บ
เอาไปไปไป
มีแค่นี้เหรอ
แค่นี้
นึกว่ามีอีกมีอีกไหม
ใครโทรมา
ไม่รู้มีอีกไหม
ฮัลโหล เออ ใช่ อยู่ไหนอะ
เอาแล้ว
อ่ะ
ปัญหาชีวิตอีกแล้ว
มึงเที่ยวอีกแล้วเหรอ
หาย
ทำไมไม่กลับบ้านวะ
เอาแล้วกูกลัวเรื่องจริงแล้ว
โอ้พี่เจ๊ เป็นกูเลิกแล้ว
กินเหล้าปะเนี่ย
เอาแล้ว
กินเหล้าแล้วเที่ยวขับรถด้วยเหรอ
โอ้โหพี่เจ๊ยิบหาย
เสียงผู้ชายที่ไหนอะ
เดือดร้อน
ใจเย็นใจเย็น
เสียงผู้ชายที่ไหน
นั่นไงเฮ้ยใจเย็นพี่
เมื่อไหร่จะเลิกทำตัวอย่างนี้วะ
ไม่เอาพี่ใจเย็น
เมื่อไหร่จะเลิก
ยิบหายผู้หญิงคนนี้เป็นกูกระทืบ
ฮะไม่เลิกเหรอไอ้บ้านเด็กมึงโทรมาเนี่ย
หายอะไรตอนนี้เนี่ยเขารู้หมด กลับบ้านได้มึงอะ
คุณพลเรืองชัย
ไอ้นี่ก็มีไปเรื่อย
ตอนนี้อิทธิปันยกกองทัพมาแล้ว
พี่ค่ะ
ฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้า จงนำกองทัพออกไปรับศึกครั้งนี้เอาเข้าไว้ จำไว้ด้วยการไปทัพในครั้งนี้ ห้ามแวะพักทัพที่ใดแม้เพียงเสี้ยววินาที ถ้าฝ่าฝืนคำสั่งจากข้า กลับมาถึงที่นี่ เราทั้งสองคนเห็นดีกันแน่
ชมการแสดงกันต่อ